สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสวันนี้นะครับพี่น้องดูแลความระเบียบได้ดีมากๆครับแบบลงไปไม่เยอะบ่ให้ล้นหลามนะครับ ครับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวเมืองไทยก็มาได้เด้อนะครับพี่น้องคนไทยยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องมาไทยไม่โดนเอาเปรียบมาแล้วมีความสุขเที่ยวได้แบบ สบายสบายนะครับพี่น้องไปทางไหนก็รู้สึกปลอดภัยนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับมาเมืองไทยรับรองนะครับพี่น้องไม่โดนรีดไม่โดนไถนะครับพี่น้องขอเพียงแต่เอามาถูกตาม กฎหมายหรือว่ากฎระเบียบของเมืองไทยนะครับคุณก็จะ ได้มีความสุขแล้วนะครับ เบิ่งป้าเตอทางบนทางล่างนะครับ มีความ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องท่าเรือไอคอนสยามนะครับสิมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้ พี่ๆเราส้มน้ำกันนะครับ ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มพอดีพอดีนะครับตอนนี้ เรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับกำลังจะเข้าเทียบท่าหรือว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะไปดินเนอร์นะครับ ชาวต่างชาตินะครับมีความชื่นชอบมากๆนะครับในการล่องเรือเมืองไทยนะครับ เต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับเบิงเบิง แต่ว่านะครับพี่น้องเจ้าพระยาปรินเซสนะครับเพิ่นจะ บริการเป็นพิเศษนะครับก็คือมีนะครับดนตรีต้อนรับอย่างดีอย่างดีนะครับ ว้าวนะครับพี่น้องชาวต่างชาติชื่นชอบเมืองไทยนะครับ โอ้โห ฟ้อนกันใหญ่เลยฟ้อนกันใหญ่เลยตั้งแต่ตอนขาลงแล้วนะครับพี่น้องเจ้าพระยาปรินเซสเรือลำนี้นะครับกะ ผู้โดยสารประมาณสี่ร้อยหกสิบสองคนนะครับพี่น้องที่จะไปดินเนอร์ใช้เวลานะครับสองชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เยอะจริงๆนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ ครับป้าแต่ทยอยลงไปแล้วทยอยลงไปแล้วนะครับพี่น้องวันนี้ เยอะมากกว่าปกตินะครับพี่น้อง เต็มท่าเรือเลยนะครับ ทางนี้ก็เต็มนะครับพี่น้องสองลำนะครับเข้าพร้อมกันนะครับ ก็คือนะครับเดินผ่านเรือลำนี้ก็สิเข้าเรือลำนั้นต่อแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็น่าจะเอาเสือกมากั้นไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสองลำนะครับ เพื่อจัดระเบียบให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ แบบสบายนะครับ ลำหนึ่งก็อยู่ฝั่งหนึ่งลำหนึ่งก็อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ สองลำเขาเทียบกันนะครับเจ้าพระยาปรินเซสเรือลำนี้ก็ เป็นที่ยอดฮิตมากๆนะครับนักท่องเที่ยวรู้จักนะครับ เยอะแล้วครับเพราะว่าตอนขามาเพิ่นจะเปิดเพลงฟ้อนกันมานะครับ รู้สึกสนุกมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อากาศดีมากๆนะครับเป็นช่วงฤดูฝนแต่ว่า ฝนไม่ตกนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเที่ยวกันสนุกกันเต็มอิ่มแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่มีฝนมารบกวนนะครับ นะครับทยอยมาแล้วทยอยมาแล้วโอ้โห ทางนั้นก็ทยอยลงมานะครับ สองพระข้างตอนนี้รู้สึกว่าแน่นแล้วนะครับเบิ่ง ป๊าดเถอะนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เต็มเลยเต็มเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับโอ้โห เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับพี่น้องแต่ว่าคนไทยเพิ่นกับบริการดีดีนะครับพี่น้องคอยยืนต้อนรับนะครับให้เพิ่นไปนะครับเป็นระเบียบนะครับเป็นแถว ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วเป็นแถวดีมากๆนะครับโอ้โห สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสวันนี้นะครับพี่น้องดูแลความระเบียบได้ดีมากๆครับแบบลงไปไม่เยอะบ่ให้ล้นหลามนะครับ อ๋อแต่แล้วครับพี่ๆทุกท่านทางนั้นพระจูดผุอีกแล้วครับ ใช่เนาะจูดผุบาทนี่ หามองก็บ่เห็นนะครับน่าจะเป็น เอเชียทิกแน่ๆจูดผุ โอ้ยนะครับบอกกิแรงว่าพลาดผุแบบนี้ไปได้แนวใดนะครับ <laughs> เอเชียทิกจูดผุครับพี่ๆทุกท่านเอ้ยนะครับ พลาดไปพลาดไป โอ้ เป็นไปได้ง่ายนะครับพี่น้องจุดพลุ ตึมต่ำตึมต่ำเลยนะครับ เบิ่งครับพี่ๆนะครับจุดนี้เอาแบบว่า มากั้นไว้อย่างดีแล้วนะครับ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ เยอะจริงนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครมาแล้วก็ติดใจนะครับเมืองไทยให้ความสุขอย่างต่อเนื่องนะครับ จนให้เกิดภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับเบิ่ง ป๊า ดก็ยังคงทยอยหลั่งไหลหลั่งไหลนะครับตอนนี้ลงไปสอง ภาคข้างเรียบร้อยนะครับโอ้โหข้างนี้ก็ทยอยลงมาแล้ว สองภาคข้างไปรวมตัวกันบอกกันเลยนะครับเพียบ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ต่อไปก็เป็นเมริเดียมครูซนะครับท่าเรือตรงนี้เมริเดียมครูซแล้วก็ เดอะออพูเลนนะครับพี่น้องเรือเมืองไทยมีเยอะมากๆนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพียบเลยนะครับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวเมืองไทยก็มาได้เด้อนะครับพี่น้องคนไทยยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องมาไทยไม่โดนเอาเปรียบมาแล้วมีความสุขเที่ยวได้แบบ สบายสบายนะครับพี่น้องไปทางไหนก็รู้สึกปลอดภัยนะครับ เมืองไทยมีกล้องวงจรปิดทั่ว ทุกที่นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับมาเมืองไทยรับรองนะครับพี่น้องไม่โดนรีดไม่โดนไถนะครับพี่น้องขอเพียงแต่เอามาถูกตาม กฎหมายหรือว่ากฎระเบียบของเมืองไทยนะครับคุณก็จะ ได้มีความสุขแล้วนะครับ เบิ่งป้าดแต่ทางบนทางล่างนะครับ มีความเยอะจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ ดนตรีก็กล่อมเบาๆนะครับทางฝั่งบนนะครับพี่น้องรู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะครับ ต่างชาติต้องประทับใจแน่ๆแบบนี้นะครับบอกต่อกันมาเยอะทุกวันปีนี้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเมืองไทย สามสิบล้านขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ยี่สิบกว่าล้านแล้วนะครับพี่น้องยี่สิบล้านขึ้นแล้ว ป๊าดแต่บางคนก็ถ่ายรูปแบบมีความสุขนะครับ มาครั้งหนึ่งต้องเอาสักครั้งนะครับพี่น้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าไว้ให้ ไว้แชร์ต่อเพื่อนนั่นแหละครับพี่น้องบอกว่านี่คือเมืองไทยสถานที่เมืองไทยนะครับนักท่องเที่ยวหลายใครมาก็ติดใจนะครับพี่น้องหลั่งไหลกันมา เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วนะครับ เยอะจริงครับพี่น้องเยอะจริง เพียบเลยนะครับสำหรับเจ้าพระยาปรินเซ่ สองลำนะครับพี่น้องลำหนึ่งกับสี่ร้อยหกสิบสองครับรวมกันกับเป็น เก้าร้อยแล้วเด้อนะครับพี่น้องเก้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับ โอ้ทยอยกันมาแบบเยอะจริงๆ ข้างบนนะครับพี่น้องยังหลายอยู่เด้อนะครับทยอยกันมาบ่ ยังคงหลั่งไหลหนาหาก เต็มนะครับมีทางชาว ช่วงหลายก็ต่างชาตินะครับพี่น้องว่ายงเยงยงเยงนะครับ พี่น้องผู้ภาษาก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับบอกแหล่งเดานะครับตอนนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เบิ่งครับพี่น้องแบบนี้ไปจนถึงหน้าห้างเลยนะครับ เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเบิ่ง ตอนนี้บ่มีชาวพม่ามานะครับพี่น้องตอนบ่าวกิแหล่งมาถ่ายเดือนก่อนมีชาวพม่ามาเต็มพื้นที่นะครับสำหรับเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับนักท่องเที่ยวก็จะลงหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมริเดียมครูซนะครับ ทางนี้เต็มเลยนะครับ เยอะจริงครับพี่ๆลูกค้ายังนั่งกันอยู่เต็มอยู่เลยนะครับข้างบน มีความเยอะแยะมากมาย นี่คือไปนำแล้วสองสามลำแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอีก สองลำนะครับสำหรับท่าเรือนี่นะครับ เบิ่ง เจ้าพระยาปรินเซสนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับอยากให้มาเบิ่งนำกันนะครับ มีความเยอะแยะมากมายขนาดขึ้นไปแล้วสองลำนะครับออกไปแล้วหนึ่งลำนะครับพี่น้องข้างล่างนั่นนะครับก็ยังย้ายออกแล้วย้ายออกแล้วสำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ แต่ก็ยังเยอะนะครับเบิ่ง ออกไปแล้วออกไปแล้วเจ้าพระยาปรินเซส อ๋อแต่เยอะจริงครับพี่น้องเยอะจริง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องเจ้าพระยาปรินเซสออกไปแล้วครับบอกกันแหล่งก็จะขอตัดคลิปในจุดนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด subscribe ให้ กำลังใจบอกแหล่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกแหล่งมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมในวันต่อไปนะครับ ถ้าบอกแหล่งพูดผิดประการใดในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเมืองไทยวันนี้ เยอะจริงครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอด